โอ้ยปวดท้องอีกแล้ว พอถึงวันนั้นของเดือนเมื่อไหร่เอาอีกแล้ว ปวดท้องอีกแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าคนอื่นๆเป็นเหมือนทีไหมคะ พอใกล้จะถึงวันที่เป็นประจำเดือน หรือช่วงที่เป็นประจำเดือนทีไรโหปวดท้องทุกที บางทีอาจจะปวดมากปวดน้อยค่ะ บางคนอาจจะคิดว่าเออมันเป็นเรื่องปกตินะ ผู้หญิงก็ต้องปวดได้ แต่อ้าทุกคนคะ อย่านิ่งนอนใจไปค่ะ บางทีอาการที่เราคิดว่ามันปกติ จริงๆแล้วมันอาจจะแฝงด้วยโรคอะไรอยู่ก็ได้นะ วันนี้ค่ะที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ในคลิปนี้เลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังกันนะคะ ก็อย่าลืมค่ะ กด subscribe สั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tea Talk ไว้เลยเพื่ออัปเดตทุกความรู้ที่ทีนำมาฝากทุกคนนะคะ แล้วก็อีก Channel หนึ่งที่อยากฝากเลยในแฟนเพจนะคะ ชื่อเดียวกัน Mommy Tea Talk นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนคะวันนี้ก็พบกับ Mommy Tea Talk เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ที่จะมาเล่าในเรื่องของอาการปวดประจำเดือนให้ฟังว่า เฮ้ยทำไมเราต้องปวดประจำเดือน แล้วปวดประจำเดือนเนี่ยมันอันตรายไหมนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องนี้นะคะ ที่เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะประสบเรื่องนี้อยู่นะคะ ที่ก็บางครั้งก็อาจจะปวดมากปวดน้อยนะคะ ซึ่งแต่ละครั้งก็แตกต่างกันค่ะค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องมารู้กันก่อนว่าอาการปวดประจำเดือนมันคืออะไรนะคะ เผื่อน้องๆนะคะ ที่ กำลังจะโตขึ้นเป็นสาวกำลังจะเป็นประจำเดือนจะได้รู้ว่าโอ้ยอาการที่เป็นน่ะเขาเรียกว่าปวดประจำเดือนนะคะ อาการปวดประจำเดือนนั่นก็คืออาการที่ปวดท้องก่อนวันที่มีประจำเดือนสัก หนึ่งถึงสอง วันค่ะ หรือการปวดในช่วงที่มีประจำเดือนช่วงแรกๆนะคะ ส่วนใหญ่คนจะเป็นช่วงแบบนั้นนะคะ ซึ่งอาการปวดประจำเดือนนะคะ ก็มีตั้งแต่แบบการรู้สึกปวดหน่วงๆนะคะ ปวดเกร็งๆ หรืออาการปวดที่รุนแรงจนทนไม่ได้นะคะ บางคนปวดมากๆนะคะ ก็พ่วงไปด้วยอาการอย่างอื่นค่ะ คลื่นไส้อาเจียน ท้องอืดผะอืดผะอม เวียนหัวสารพัดสารเพ คือบางวันนะคะ ของคนที่เป็นหนักๆเนี่ยเขาจะทำงานไม่ได้เลย คือต้องนอนซมนะคะ ถึงขนาดนั้นโหมันเป็นอะไรที่ทรมานสำหรับสาวๆเลยใช่ไหมคะ ที่เชื่อว่าหลายๆคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่า แล้วอาการปวดประจำเดือนมันเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ อยู่ดีๆทำไมมันมาปวดในช่วงที่เป็นประจำเดือนนะคะ ซึ่งเราจะต้องเล่าย้อนกันไป ถ้าใครเคยแบบเรียนแบบชีววิทยาเนาะ สมัยแบบมัธยมนะคะ เขาจะพูดถึงในเรื่องการเป็นประจำเดือนของผู้หญิงอะย้อนกลับไปนะ <laughs> ย้อนกลับไปเลย เราจะไปรู้ว่าเอ้ยกลไกการเกิดประจำเดือนเนี่ยคืออะไรนะคะ ถ้าใครลืมไปแล้วเดี๋ยวทีทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยปกติประมาณ ยี่สิบแปด วันนะคะ ของคุณสาวๆเนาะ เราจะมีไข่ตกค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ไข่ไม่ได้รับการผสมจากสเปิร์มนะคะ มันก็จะทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยที่มันก่อตัวไว้เพื่อรองรับการฝังตัวของไข่ที่ เมื่อมันได้ผสมกับสเปิร์มใช่ไหมคะ มันต้องมาฝังตัวที่โพรงมดลูกเพื่อจะทำให้มีลูกขึ้นมานะคะ ลูกเราก็จะเจริญเติบโต ซึ่งในช่วงที่มัน ก่อตัวของเยื่อบุโพรงมดลูกเพื่อรองรับ การฝังตัวนั้นนะคะ มันก็จะมีเจ้าสารตัวหนึ่งชื่อว่าโพสตาแกลนดินค่ะ ไอ้เจ้าตัวนี้แหละ เมื่อเวลาที่เราเป็นประจำเดือน มันจะหลุดลอกออกมาแล้วเจ้าตัวนี้มันจะทำให้เรารู้สึกปวดค่ะ ปวดมาก ปวดน้อย ปวดเกร็ง บางทีทำให้คลื่นไส้อาเจียน ปวดหัววิงเวียนได้ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้นี่เองค่ะ โพสตาแกลนดิน ซึ่งสาเหตุแรกนะคะที่ทำให้คนเป็นมากที่สุด ปวดประจำเดือนมากที่สุด เป็นสาเหตุหลักๆเลยนะคะ นั่นก็คือการผลิตเอาเจ้าตัวสารโพสตาแกลนดินมากเกินไปค่ะ มันเลยทำให้เกิดการบีบรัดมดลูกมากเกินไปนั่นเองค่ะแล้วทีนี้อาการปวดนะคะที่เกิดจากสาเหตุข้อที่สองนะคะ นั่นก็คือเป็นความผิดปกติแล้วล่ะค่ะ คือความผิดปกติภายในอวัยวะนะคะ ส่วน บริเวณนี้ของคุณผู้หญิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมดลูกนะคะ อาจจะประมาณว่าเยื่อบุโพรงมดลูก มันก่อตัวผิดที่ผิดทาง หรือมีซีสต์ไหม มีถุงน้ำ มีเนื้องอก มีอะไรต่างๆ คือนั่นเกิดจากความผิดปกติของร่างกายก็ทำให้เวลาเป็นประจำเดือนปวดท้องได้มากเหมือนกันนะคะ มีสาเหตุหลักๆสองตัวนี้ค่ะ นี่ อ้าว แล้วทีรู้นะว่าทุกคนกำลังอยากจะถามทีอยู่ว่า แล้วถ้าเราปวดประจำเดือน เราจะมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงนะคะ แน่นอนประจำเดือนเป็นสิ่งที่มาคู่กับคุณสาวๆทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ สำหรับคนที่เป็นมากก็ต้องยิ่งต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะคะ แต่สำหรับทีส่วนใหญ่ก็จะไม่ไม่ไม่ได้เป็นถึงแบบขั้นรุนแรงนะคะ ก็จะมีแบบ ปวดเกร็งบ้างในช่วงแรกๆนะคะถ้าสำหรับการดูแลตัวเองนะคะ ในช่วงที่เป็นประจำเดือนแล้วก็มีอาการปวดท้องน้อยนี้นะคะ นั่นก็คือเราใช้กระเป๋าน้ำร้อนค่ะ กระเป๋าน้ำร้อนนะคะ ที่เชื่อว่าหลายๆคนต้องต้องเคยใช้แหละอะแต่ถ้าไม่เคยใช้ก็ไป search ใน Google search ในเน็ตเลยค่ะ กระเป๋าน้ำร้อนเป็นยังไงนะคะ มีซื้อได้ตามทั่วไปนะคะ แล้วก็เราก็ต้มน้ำร้อนแล้วก็เทใส่กระเป๋าน้ำร้อนแล้วก็ปิดฝานะคะกระเป๋าน้ำร้อนนี่นะคะ เราก็เอามาประคบค่ะ คือความร้อนมันจะช่วยบรรเทาอาการปวดได้นะคะ เราก็มาประประคบตรงท้องน้อย แล้วก็มาประคบที่หลังนะคะ <laughs> แต่ว่าก็ระวังนิดนึงต้มน้ำร้อนใหม่ๆเนี่ยก็ต้องรอให้มันแบบ ต้องต้องเช็คอุณหภูมิด้วยนะ ลองมาแตะที่ขาแตะอะไรก่อน ถ้ามันร้อนมากเกินไปก็อย่าพึ่งค่ะ เพราะมันจะแทนที่มันจะช่วยทำให้หายปวดมันกลับกลายทำให้ผิวหนังผุพองได้นะคะ อันนี้ต้องระวังนะคะ ค่ะ แล้ววิธีที่ช่วยให้อาการปวดเนี่ยแบบเบาบางลงไปได้อีกวิธีหนึ่งก็คือการอาบน้ำอุ่นนะคะ เพราะเหมือนที่ทีพูดไปในข้อแรกแหละว่าความร้อนนะคะ มันจะทำให้แบบความปวดมันผ่อนคลายลงได้นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงที่เราปวดมากๆเราก็อาบน้ำอุ่นนะคะ ก็จะช่วยให้ผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ แล้ววิธีบรรเทาความปวดข้อที่สามนะคะ ก็คือการฝึกนั่งสมาธิ การเล่นโยคะนะคะ การแบบเหมือนยืด เส้นยืดสายผ่อนคลายนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ทำให้หายปวดได้นะคะ ลองไปทำดูนะคะ แต่อย่าไปออกกำลังกายหักโหมนะคะ เพราะการออกกำลังกายหักโหมเนี่ย คือคนที่เป็นประจำเดือนอยู่แล้ว มันมันรู้สึกมันไม่โอเคเท่าไหร่อะเนาะ เชื่อไหม เพราะทีก็เป็นอย่างนั้น โห เราไม่อยากไปแบบ activity อะไรที่แบบรุนแรง แต่การเล่นโยคะหรือยืดเส้นยืดสายเนี่ยมันเป็นอะไรที่เบาๆ แต่ก็ทำให้เนื้อเยื่อ กล้ามเนื้อมันผ่อนคลายนะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะ เผื่อจะทำให้อาการปวดดีขึ้นค่ะ แล้ววิธีข้อสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็คือคุณหมอมักจะให้มาสำหรับคนที่มีอาการปวดประจำเดือนมากๆนะคะ คุณหมอก็จะให้ ยาแก้ปวดมานะคะ ซึ่งยาแก้ปวดเนี่ยที่แนะนำว่า ถ้าเราพอทนได้เราอยากกินค่ะ คือบางบางคนนี่นะคะ ปวดมากปวดน้อยไม่รู้ล่ะ แต่ฉันไม่อยากปวดอะ กิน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 แล้วก็กินทีละเยอะๆ ทุกคนต้องต้องทราบอย่างหนึ่งนะคะว่ายาแก้ปวดเนี่ย มันมีผลข้างเคียง ถ้าเรากินเยอะๆกินบ่อยๆ มันก็ไปมีผลกระทบต่อตับต่อไตต่ออะไรเราได้ทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นการกินก็ต้องอยู่ในการควบคุมของแพทย์ แล้วทางที่ดีก็คือว่าถ้าหากว่า เราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นทุกครั้งเราต้องได้กินยาแก้ปวดแล้วกินหลาย เม็ด เนี้ยเราต้องควรไปหาหาหมอจริงๆจังๆนะคะ ไม่ใช่ว่าซื้อมากินเอง เพราะว่าเราต้องมานึกแล้วแหละว่าเฮ้ยบางทีมันอาจจะแบบผิดปกติ มีอะไรอยู่ในท้องเราหรือเปล่า เออ อันนี้เราต้องไปเช็คดูดีกว่านะคะ ดีกว่าซื้อยากินเองตลอด เฮ้ย อันนี้แบบอันตรายนะคะ ซึ่งอาการปวดท้องประจำเดือนเนี่ยนะคะ มันเป็นอะไรที่ มีตั้งแต่น้อย แล้วก็ปวดมาก ปวดน้อยและปวดมากนะคะ อ่า แล้วทีเนี้ย เฮ้ย เรามันจะมีสัญญาณยังไงว่า โอ้โห อันนี้แบบมัน มันไม่ควรที่จะดูแลด้วยตัวเองแล้วนะ ไม่ควรจะนอนอยู่บ้านแล้วนะ ควรจะไปพบสูตินารีแพทย์ด้วยแล้วนะ เพราะว่ามันอาจจะมีความผิดปกติได้นะคะ ที่มีสัญญาณเตือนที่จะต้องไปพบแพทย์มาฝากค่ะ ไปไปฟังกัน ข้อแรกเลยนะคะ คือ เรารับทานยาแก้ปวดแล้ว แต่ก็ยังไม่หายปวดค่ะ ไม่ช่วยบรรเทาเบาบางเลย โอ้โห ชีวิต ไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นหลักกินยาแก้ปวดแล้วแก้ปวดอีกก็ไม่ช่วยได้ อันนี้ต้องรีบไปหาหมอนะคะ ค่ะ แล้วข้อที่สองที่จะต้องสังเกตตัวเองเลยคือว่าอาการปวดประจำเดือนมีแต่ทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ เดือนนี้ว่าปวดแล้ว เดือนหน้าก็ยิ่งปวด เดือนต่อไปคือปวดขึ้น ปวดขึ้น ไม่มีท่าทีว่าจะดีขึ้นเลยนะคะ อันนี้ก็ต้องรีบไปหาหมอเหมือนกันนะคะ แล้วอาการอีกแบบหนึ่งที่น่ากลัวนะ ที่ต้องไปไปหาหมอเลย เวลาเป็นประจำเดือนปวดท้องประจำเดือนแล้วเป็นไข้ค่ะ เพราะว่าเฮ้ยการเป็นไข้เนี่ยมันบ่งบอกหลายอย่างค่ะ ทั้งปวดด้วยทั้งเป็นไข้ด้วยเอ้ยมันมีการอักเสบอะไรหรือไม่นะคะ อันนี้เราไม่สามารถเฮ้ยเดาได้เลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปหาหมอนะคะ เพื่อให้คุณหมอแบบดูอาการของเราว่าเอ๊ะเรามีความผิดปกติตรงไหนไหมนะคะ แล้วก็อาการอีกอย่างหนึ่งที่โหน่ากลัวเหมือนกันก็คือมีประจำเดือนเยอะมาก คือไหลแบบยังกระเขื่อนแตกอะค่ะ ต้องเปลี่ยนผ้าอนามัยทุกๆหนึ่งชั่วโมง คือแบบใส่แป๊บเดียวโหเต็มเสร็จทุกเดียวโหเต็ม อันนี้นะคะไม่ควรที่จะอยู่บ้านนะคะ ต้องไปหาหมอนะคะ แล้วอาการอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คืออาการที่แบบเฮ้ยตกขาวมีกลิ่นนะคะ รู้สึกมีอาการคันช่องคลอด หรือเลือดของที่เป็นประจำเดือนมันสีเปลี่ยนไปอ่ะ เมื่อก่อนอาจจะเป็นสีแดงๆช้ำๆ แต่ต่อมาอาจจะเป็นสีเขียวสีอะไรแบบซึ่งเป็นสีที่มันผิดปกติไปนะคะ อะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันผิดปกติไปจากเดิมนะคะ เราก็ต้องรีบไปหาคุณหมอเลยนะคะ ค่ะแล้วสัญญาณสุดท้ายเลยที่เราจะต้องไปพบหมอนะคะ นั่นก็คืออาการปวดท้องน้อย ขนาดว่าประจำเดือนหมดแล้วก็ยังปวดอยู่ค่ะ เพราะการปวดท้องน้อยเนาะมันก็เป็นสัญญาณต้นๆนะว่าเอออวัยวะในช่วงนี้ของคุณผู้หญิงอ่ะมีอะไรที่แบบผิดปกติไหมอักเสบหรือเปล่า มีซีสต์มีเนื้องอกมีอะไรไหมนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะต้องแบบเฮ้ยแบบสังเกตตัวเองแล้วก็ต้องรีบไปพบหมอนะคะค่ะ ทุกคนก็คงจะได้รู้กันไปแล้วว่าอาการปวดประจำเดือนมันเป็นยังไง ปวดมากปวดน้อยมันเกิดจากอะไรนะคะ แล้วก็วิธีการดูแลตัวเองเบื้องต้นนะคะ ซึ่งทีก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะนะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตาม Subscribe Channel ทีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ ทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย